เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผ บิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลับไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจึงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะกิ่งขอเปิดรายการด้วยบรรยากาศเสียงเพลงนะคะกับอูคูเลเล่คู่ใจของกิ่งค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะกิ่งมีความพิเศษกับเรื่องราวของอาหารแล้วก็ดนตรีมาฝากกันด้วยนะคะเพลงที่กิ่งร้องเนี่ยอาจจะเก่าไปสักหน่อยแต่เชื่อเถอะค่ะว่าเพลงในยุคก่อนๆเพลงเก่าๆแบบนี้จะมีมนต์เสน่ห์นะคะที่อยู่มาถึงปัจจุบันแน่นอนค่ะวันนี้นะคะร้านอาหารที่กิ่งจะพาทุกคนไปชิมกันจะมีบรรยากาศของเครื่องดนตรีด้วยค่ะแต่ความพิเศษเนี่ยคือเป็นเครื่องดนตรีไทยอยากรู้ใช่ไหมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราได้ชมกันแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะกิ่งให้คุณผู้ชมได้ไปเจอกับน้องๆที่เป็นเยาวชนไทยนะคะแต่ว่ามีความสามารถที่เก่งมากๆน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเขาเล่นดนตรีกันค่ะแล้วก็ตามไปเล่นตามสถานที่สาธารณะต่างๆด้วยใครที่เจอก็ต้องยกนิ้วให้นะคะแต่ว่าเครื่องดนตรีที่เขาเล่นเนี่ยจะเป็นอะไรเราไปชมได้เลยในช่วง I am Idol ค่ะ
I am idol.
สวัสดีครับ พวกเราวงสุวรรณหงษ์
ผมติมสุวรรณหงษ์ครับ สวัสดีครับน้อยสุวรรณหงษ์ครับผม
ผมพรหมสุวรรณหงษ์ครับ
พบสุวรรณหงษ์ครับ
ผมโจ้สุวรรณหงษ์ครับผม
จุดเริ่มต้นแรกๆเลยที่เริ่มเล่นเปิดหมวกกันก่อนที่จะเป็นวงเนี่ยครับเริ่มเล่นเปิดหมวกเล่นเพลงไทยเดิมที่สวนจตุจักรพี่ชายคนโตก็เริ่มมาเล่นตีคอร์ดเริ่มเริ่มซนที่จะเล่นเพลงสมัยใหม่แล้วพี่ชายคนที่สองก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเล่นไปไม่เข้าท่าหรอกบอกประมาณนั้นลองวัดใจดูลองดูคนละครึ่งชั่วโมงนี่ลองเปิดหมวกกันดิใครได้ตังค์เยอะกว่ากันเล่นเพลงไทยเดิมทั่วไปแหละครึ่งชั่วโมงได้ประมาณห้าสิบบาทรอบสอง เล่นเพลงสมัยใหม่บ้างเล่นเพลงที่คนรู้จักได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเริ่มรู้สึกว่าคนที่เดินผ่านมาเราเล่นเพลงลึกไปนะฮะเล่นเพลงที่เขาไม่รู้จักแต่ถ้าเราเล่นเพลงที่เขารู้จักคนเขาฟังเพลงนี้แล้วเขาเวลามองดูที่เครื่องดนตรีเขาก็แปลกเฮ้ยดนตรีไทยเล่นยังไงได้ด้วยเหรอ ที่พวกเราเลือกใช้ขิมครับก็คือขิมเป็นเครื่องดนตรีที่เพราะกว่าเครื่องดนตรีชิ้นอื่นๆของดนตรีไทยนะครับแล้วก็ฟังง่ายขิมที่ทำที่ตีทุกวันนี้เป็นเขาเรียกว่าภาษาสากลที่สามารถตีสเกล harmonic minor ได้ก็คือมีเสียง flat sharp เพิ่มก็คือเขาตีแค่ฝั่งนี้อย่างเดียวแต่เอิญมามีตัวหนึ่งที่ที่สามารถตีฝั่งนี้ได้เลยสามารถ เล่นเพลงสากลอะไรได้เพราะมันมีสเกลที่กว้างขึ้น
จุดเด่นหรือสไตล์การเล่นของพวกเรานะครับ ก็คือการนำเพลงร็อกนะครับมาเล่นกับดนตรีไทย เขาก็เลยแปลกใจว่าเออขิมมันยังเล่นอย่างนี้ได้อยู่เหรอปกติเขาจะนั่งพับเพียบตี
ความยากของสไตล์การเล่นที่เอาเพลงสากลมาเล่นกับขิมนะครับอ่าพอดีผมได้เปรียบตรงที่ผมเรียนตีไทยด้วยเรียนตีสากลด้วยคือการเปลี่ยนคีย์เงี้ยมันง่ายมากคือแค่เราคิดรู้โน้ตในหัวเนี่ยรู้ทำนองในหัวก็เราสามารถมาตีกับดนตรีไทยได้เลย
สิ่งที่ได้จากการเล่นดนตรีฮะทำให้เรามีเรื่องของสมาธิ สังคมได้รู้จักคนหลายๆคนเราสามารถถ่ายทอดให้สังคมได้อีกแล้วก็เป็นเป็นความภูมิใจเออเกิดมาชาติหนึ่ง ได้เล่นดนตรีได้สร้างสรรค์ผลงานไว้ใน แผ่นดินนี้
ดนตรีก็คือเป็นผู้ให้มากกว่า ไม่เคยไปต่างประเทศ ดนตรีก็ให้ผมทุกอย่างเพื่อนสังคมทุกอย่างดนตรีให้ผมหมดเลย
ส่วนที่ดนตรีให้ผมนี่ก็คือการที่ได้ผมได้เรียนรู้แต่ละคนว่าเป็นยังไง
เหมือนการเรียนหลักสูตรหนึ่งอะครับเราได้ไปเจอแบบคนที่เก่งกว่าเราอย่างเงี้ยบางคนก็แบบเป็นไอดอลเราได้เลยก็มีความสุขครับเล่นดนตรี
ผมว่าดนตรีคือผู้ให้จริงๆคือตั้งแต่ผมเรียนมาตั้งแต่ม สอง ผมไม่เคยขอตังค์พ่อแม่เลยทำให้เรามีกินมีใช้ทุกวันนี้ครับผม ฝากผลงานครับวงสุวรรณหงษ์ครับครับผมที่ Facebook นะครับครับผมเดี๋ยวเราจะมีผลงานอะไรเดี๋ยวเราจะโพสต์มีข่าวๆอะไรเดี๋ยวเราก็ให้มีให้ติดตามเรื่อยๆครับครับผม